สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมากับ Reaction ของ ZeeNuNew เหมือนเดิมนะคะ กับคำต้องห้ามทุกคน เราเคยทำไปแล้ว EP ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทั้งพี่ซีแล้วก็ NuNew เนี่ยไปเล่นคำต้องห้ามกัน แต่ว่ารอบนี้กลับมาอีกครั้งกับการแบบว่าจับมือกันแบบเล่นกันแข่งกันเป็นทีมทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ
โอเค
ครบเครื่องน่ารักอบอุ่นคือพี่เหว่ง
นี่คือนิยามของเหว่งโกโฮมคนนี้คนเดียว
ทำไมนิยามคล้ายเฮียเลยอะครับ
อ๋อนิยามเดียวกันเลยเหรอ
เออ
หรอ
อะไรบ้างครับอะไรบ้างครับ
คืออะไร
อย่านะ
หล่อเนาะหล่อเนาะหล่อเนาะ
<laughs> ดูพี่ซีดิ ก็คือจริงๆหลังๆมาเนี่ย NuNew จะไม่ค่อยชมพี่ซีว่าหล่อแล้วนะ นึกออกปะ เออให้มันเป็นแบบว่าแลทิมอะไรอย่างเงี้ย
คำต้องห้ามแก๊งกับ ZeeNuNew
ชมปุ๊บโดน
กลับมาอีกครั้งกับซีนุนิว
เจอกันอีกแล้ว เราเรียงลำดับคะแนนจากมากไปหาน้อยของคราวที่แล้วไหม
อุ้ยแต่ว่าสถานที่ดู แปลกไป
เอาน้อยก่อนดีกว่า
เอาน้อยก่อนน้อยก่อน
ผมว่าผมจำไม่ได้อะ
เออ
จำไม่ได้ไงมึงแหละ
รายการนั้นเขาลงได้เหรอพี่
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
คำต้องห้ามมีแบบคนต้องห้ามเจอไหม
ทำไมต้องห้ามเจอด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องห้ามเจออ่ะ
ช่างมันเถอะ หนูสู้นะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรอ่ะ NuNew คืออะไรอ่ะ
คืออะไรแปลหน่อยแปล
เขาพูดไปเรื่อย
ออกแปลไม่ออกเหมือนกัน
เขาแบบไม่อยากเจอพี่เขาไง
ทำไมเฮียพูดอะไร
แต่วันนี้หนูไม่อยากอยู่กับเฮียนะ
อ้าว
หนูแพ้แน่เลยอะ
นี่ลูกกูนะ
เออ
มึงโดนแน่ มึงโดนแน่วันนี้
กลายเป็นป๊าป๊าเหว่งไปแล้ว
เรามากับ
เรานอกสถานที่
ตอนนี้อยู่ที่ Toyota Alive นะครับ Toyota เป็นบริษัทรถยนต์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานซึ่งศูนย์บริการ
รอบที่แล้วอ่ะ ที่ มา
Toyota เนี่ยเป็น
พี่เหว่งเขาก็อ้อน NuNew อยู่นะที่แบบว่าอะไรสักอย่างจะไม่ได้แล้วแต่แบบน่ารักอ่ะ
โอเควันนี้เราเล่นแบบทีมนะเราเพิ่งเจอซีนี่นิวครั้งที่แล้วเอง
เราจะเล่นเป็นแบบทีม เราจะเล่นกันเป็นทีมแบ่งอย่างนี้เลย
แบบนี้
นะครับแพ้ชนะไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราสนุกไหม
เออ อ่ะ
สำคัญอยู่นะครับ
ไม่สำคัญ
สำคัญ
ไม่สำคัญ
ถ้าผมชนะพี่สองคนผมรู้สึกสะใจมากเลยฮะถ้าผมชนะ
สำคัญอยู่
ทำไมอ่ะ
รายการต้องเป็นของผม
ฮะ
ครั้งที่แล้วก็จะฮุบบริษัทครั้งนี้จะฮุบรายการคือเป็นอะไรอ่ะ
ใครทีมไหนชนะเอาโตโยต้าไป1 คัน
โอ้โห
อุ้ยมองหาลูกค่ะ
เฮ้ยมันน่าจะสนุกเนาะ
คุณผู้ชมครับลูกค้าหลบตาเรา
ลูกค้าหันหน้า
ตอนแรก
ผมมั่นใจครับเพราะว่าเล่นเป็นทีมเพราะว่าหนูจะทำคะแนนให้
พี่พวกพี่ขออย่างเดียวนะเราต้องแบบว่า
เออ
พูด
กล้าที่จะสู้พี่จะตอบคำถามทุกคำถามที่น้องๆถามมา
พี่อายุเท่าไหร่นะ
เออ
39
48
เออตอบจริงป่ะหนู
เว้ย
โอเคผมสู้ฮะ
จริงเหรอ
เฮ้ยเขาแล้วก็ตกใจดิ
นึกว่าเกินใช่ไหม เดี๋ยว อย่าพูดต่อ
เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ก่อนกลับมาเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยว ไม่ต้อง
ตกใจเลย
เดี๋ยวไม่พี่ตกใจมีหลายแบบเฮ้ยอายุเท่านี้แล้วเหรอ
แสดงว่ายังดูหนุ่มอยู่
เฮ้ยจะแซยิดยัง
นึกว่า 35
เราเรื่องอายุไม่ต้องพูดละเอางี้เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ครับส่งเข้าเลยครับพี่เวงครับ
เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า
หืม
เริ่ม
NuNew ย้อมผมสีนี้แล้วแบบ
ที่นี่ที่ไหนเหรอ
โตโยต้า
ออร่า
แล้ววันนี้พี่เหว่งมาทำอะไรครับที่นี่
มา
ถ่ายงาน
รถเที่ยวบ้าน
กับ ลูกค้าแล้วก็ZeeNuNewที่เราเพิ่งเจอกันเมื่อ2 เดือนก่อนไหมพูดไปต่อยหอยยังไม่ตายด้วย
เอ๊ะแล้ว NuNew มาทำอะไรที่นี่วันนี้
กลับงานแล้วก็กิน
วันนี้
ถ่ายงานถ่ายงานถ่ายงาน
นั่น คำแรกที่พูดแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
คิวเลย
ไอ้
อันกลาง
ซีมึงพูดเยอะๆกูชอบ
เอางี้
ให้น้องถามให้นั่งก่อน
เชิญเชิญครับเชิญครับ
ปกติ
คำว่ารถน่าจะได้อยู่นะ
พี่เหว่งกับพี่เติร์ดขับโตโยต้าทำไปไหนบ้างครับ
กลับบ้านครับ
นั่น
กลับบ้านครับ
เอาคืน
โอเค
กลับบ้านแล้วไปไหนต่อครับ
อ่ะ แล้วคือมันตลกคือแบบพี่ซีพูด คิวตัวเอง NuNew พูด คิวพี่เหว่งพี่ซีพูดคิวตัวเองแบบสลับสลับสลับเลยอะ แต่มันเป็นคำของทั้งสองทีมมันเป็นคำที่แบบ ถ้าพยายามที่จะคิวเขาอะเราจะโดนเอง
เฮ้ย NuNew กลับบ้านแล้วเราทำอะไรบ้างอะ พูดมาดิ
อาบน้ำครับ
มันเป็นคำที่มาด้วยกันอะ
อ๋อแล้วสี่ล่ะ
กินข้าว
นะ
เฮ้ยNuNewกลับบ้านแล้วเราทำอะไรบ้างอะพูดมาดิ
อาบน้ำครับ
อ๋อแล้วสี่ล่ะ
กินข้าว
สามคำรวดเลยนะ
สี่เก็บเรียบเลย
สุดมากอะ
อันนี้ได้3 คะแนนป่ะ
ทุกคนดูเลย
อันนี้คือเสียคะแนนให้เราคิว
ไม่ถ้าเป็นกีฬาฟุตบอลนี่
แฮตทริก
โอ้โหจิกเลยนะ
ไม่คือผมมีงานต่อไงรีบ
อ๋อ
เฮ้ยรีบเกิน
รีบ
โอเคเราต้องเดาคำเนาะ
เราได้2 คำไหมฮะ
รีบไปหน่อยเนาะ
นอน
ไม่ใช่ไม่มี
หิว
ไม่มีเลย
เพราะมีคำว่ากินอะ
อ๋อ โอ้เที่ยว
แล้วได้คิวบวก3โอ้โห
ผลงานดีกว่า
พูดถึงผลงานดีกว่าโปรโมท
ผลงาน
จากการที่แบบว่าดูเกมแรกแล้วคิดว่า จะชนะไหมอาจจะไม่ชนะแต่ วันนี้เราจะฟันเลยว่า เราอยู่ข้างพี่ซีนุนิว ชนะ หมายถึงพี่เตยกับพี่เหวงแล้วเล่น ซีนุนิวชนะแน่นอน
เราต้องโปรโมทนะ
ภูเขาครับ
ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้บอกอันเนี้ย
ฮะ
ใช
หนูก็พูดอย่างนี้
่
เราอย่าไปกลัวเราข้ามฟ้า
ไป
ฮะ
อันกลางเราอย่าไปกลัวอันกลางครับอันกลางอันกลางอันกลาง
เราอย่าไปกลัว อันกลาง เฮ้ยวันนี้ซี top form มากเลยนะ
เฮีย
ไหลเป็นเทน้ำเทท่า
top form จริง
จะเก็บพวกทำเลยใช่ไหม
อ่านไลน์ไปแล้วคราวนี้ก็โปรโมท
ทำลายสถิติ เก็บป้ายทุกอันพี่ซีเก็บเรียบเลย
ความฟ้า
ข้ามฟ้า
ต่อไปที่ผมจะพูดอะไรไม่ชัดแล้วมันจะไม่บอกไม่ถูก
หรือว่าเขาก็นับอยู่ดีนะ
เขาก็นับ
ข้ามฟ้านะครับข้ามฟ้าเป็นซีรีส์
แนวไหนฮะ
ดราม่าหรือเป็นอะไร
ตอนนี้คือนึกไม่ออกเลยหนู
เอาปกติพี่ก็ร้องเพลงนี่ใช่ไหมฮะ
งงเลยว่า
ร้องเพลง
แนวไหนวะ
อ๋อตกใจเพลงของฟังเถอะ
พี่
เขาคิดว่า
พี่นิสัยไม่ดีผมขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ
อันนี้ไม่เฉลยปกติพี่ก็ร้องเพลงอยู่แล้ว
ถูก
เมื่อกี้พี่เต๋อพี่เวงถามว่าเป็นแนวไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากรู้ไหมครับว่าแนวไหน
มากๆเลยครับ
ใช่ครับ
comedy
โรแมนติกไซไฟดราม่า adventure
เป็นแนวเชคสเปียร์
ไม่เปียกนี่
เอางี้
เกือบไม่เปีย
รู้จักเชคสเปียร์ไหม
No
อุ้ย
no
อย่าเตือนคำนะ
รู้จักแต่สเปียร์บินนี่สเปียร์
นี่ทำไมเขาผมทำไมผมเยอะ
ผมทอง
สวย
เออใช่
ให้น้องถามบ้างดีกว่า
ผมอยาก
ฆ่าตัวเองคิวตัวเอง
อยากไง
อยากรู้เลยว่าอยาก
ไม่รู้ตอนไหน
ซ้าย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 
อุ้ย
เพลงล่าสุดที่หนูร้อง
อ๋อนอกจากซีรีส์ผมมีเพลงด้วยครับ
เพลงคุณเอ้ย
พี่เติร์ด
แล้วเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคำว่าเพลงกับคำว่าร้อง
เพลงคุณเยอะผมงง
ผมมี4เพลงซิงเกิลเลยแล้วก็ล่าสุดผมไปถ่ายคอนเสิร์ตมาด้วย
ใช่โชว์ที่อิม
พี่เติร์ดตายแล้วแต่ว่าแอบทิ้งไว้นะแอบหยอดไว้นิดนึงนะเพลงคุณเยอะคำว่าเยอะแอบทิ้งไว้ให้นิดนึงด้วยนะ
ใช่
เอาพี่ไม่ได้ไปดูโชว์หนูที่ Impact
เฮ้
ผมดู
เห็นใช่ไหมครับ
ดู ไม่มอง
ไม่เห็นหรอกครับ
ไม่พบ
เห็นไหมครับ
เจอไหมฮะเจอไหม
เจอ
เจออะไรบ้างครับในคอนเสิร์ตของผม
เพลง
เพลงเยอะไหมครับ
เยอะครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
เยอะ
คำเดียว
ชอบไหมครับชอบแบบโชว์ไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ทุกอัน
แล้วคำว่าเช็ค
ลีลา
อ๋อคำว่าเช็คเอามาแบบว่าแบบประมาณว่าเช็คสภาพรถอะไรอย่างนี้แน่เลยก็เลยเป็นคำว่าเช็คขึ้นมาใช่ไหม
การเต้นแขกรับเชิญ
เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือสุดๆเลยนะ
มีที่ขึ้นคู่กันด้วยนะครับ stage ที่ขึ้นคู่กันชอบไหม
love
ชอบซี
เอ้ยจริงปะเนี่ยพี่
ออกมาโชว์
อันนี้รอบที่เท่าไหร่นะ
โชว์เหรอ
โชว์หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยหมดแถวเลย
พี่เติร์ดอึ้ง
คำหนึ่ง
เช็ค
มันกลับมาแล้ว
ไม่ยังพลาดที่เชคสเปียร์นี่แหละ
ตบมือดิตบมือ
สุดยอด
โคตรเท่
เป็นไงกำลังใจมัน
มาละมาละแค่นี้ผมก็รู้สึกชนะละ ถึงผมจะแพ้ผมก็รู้สึกชนะ
ก็ดีใจ
พี่ซีพี่อะกวาดเรียบไปหลายป้าเลยนะแต่พี่ตอบดูเช็คอันเดียวพี่รู้สึกชนะแล้วเหรอ
จังเลย
กี่คะแนนอะเมื่อกี้อะ extra point หนึ่ง ยังตามไม่ทันอะต้องคิวอีก จะได้แบบคะแนนบวกคะแนนบวก
อ่ะ โอเควันนี้เราก็พูดถึงลูกค้าเราสักหน่อยดีกว่า
ทำอะไรอยู่ที่นี่
โอ้โห
ถ่ายงาน
เรา
เดิมเลย
คือเรานั่งรถมาใช่ไหมพี่ก็มาจากแถวสายสองแล้วขับมาจนถึงอันนี้คือบางนา
พวกเรามาจากตรงไหนไกลไหม
ไกล
อย่า
ฮะ
ไม่บอกว่าอย่าพูดหนู
อ๋ออย่า
เราต้องตอบ
เราต้องตอบสิ
เราต้องตอบเราถึงจะชนะใช่ไหม
บ้านผมอยู่พระประแดงครับ
เฮ้ยพี่รู้ตั้งนานแล้ว
เราไม่ไกลกันมาก
ทำไมรู้ไหมเธอดูเสื้อของเธอสิ
วาย
มันจะเป็นผ้าเขียวได้ยังไง มันก็ต้องผ้าแดงอยู่แล้วอ่ะ
พระเขียว
มีตลกมากเลย
ขังกาขังกาขังกา
หน้าเขาไม่เป็นคนดีเลยนะ
เอางี้
พี่เป็นคนดีไหม
อุ้ยพี่ซีเก่งนะเนี่ย เนียนมากแบบค่อยๆแบบพูดมาอยู่ในประโยคพูดคุยสองคนคือไม่ได้จะแบบไปคิวเขาตรงๆนะ แต่ว่าแบบทำเป็นคุยกับ NuNew อะไรเงี้ย แต่ว่ามีคำนั้นอะอยู่ในประโยคที่คุยที่พูดให้มันผ่านหูอะไรอย่างงี้ ชนะอยู่แล้วแหละ
พี่เลว พี่โหด
ไม่เคยอยากเป็นคนดีบ้างหรอกครับ
ไม่นะ
ทำไมถึงมีลูกเทนนิสอยู่นี่แปลกมากเลยไม่มีใครเล่นเทนนิสเลยทำไมแล้วไม่อยู่เนี่ยใครมาวางไว้อะNuNew หรือเปล่า
บอกว่าไม่รู้อุ้ย
อยากจับไหมอยากจับลูกเทนนิสไหม
ไม่
ทำไม
จุ่ม จกหยิบ
โฉ ถามบ้าง
โอ้ยยากยากยาก
ยากเหรอ
อุ้ย เรารู้ตัวด้วยนะแบบ
อันกลาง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  ซีกลับมาแล้ว
อ่ะผมขอ
และสิ่งที่พี่เอกพูดคือถ้าตอบผิดก็จะบอกว่ากลับมาแล้ว ตอบถูกก็จะบอกว่ากลับมาแล้ว
ผมขอชนะพี่แค่วันเดียว
ได้ครับ
ผมจะมีความสุขมาก นับจากปีนี้ผม
วิน
วิ่ง
วิน WIN วิน
ชอบพูดตามนะ
วินอยู่ตรงเนี้ย
อึ้งเลยวิน
วิน
มอไซค์
yes เล่นยังไงให้ win เล่นยังไงให้ win เล่นยังไงให้ win
ไม่มาเล่น
อันนี้ อันนี้
อย่าทวนค่ะ
รู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังจะพูด
จากนี้หนูตัวคนเดียวแล้วนะ เนี่ยจะอยู่เงียบๆนะหนูตัวคนเดียวแล้ว
ไม่ได้เกมมันก็ต้องแบบพูดไง
ใช่ไหม
คำว่าดี
พระ
คำว่าชนะ
แดงทำไมก็ถึงเอาคำนี้มาตั้งเป็นชื่อพระประแดง
แล้ว น่าจะยาก
เคยศึกษาประวัติตรงนี้ไหม
ไม่เคยแบบไปค้นหาดีๆนะว่าทำไมถึงเรียกว่าพระประแดง
เออลองถามซีดีกว่าซีน่าจะรู้
ไม่ต้องมาถามผม
ทำไม
อยู่เงียบ
ถึงเรียกพระประแดงแปลกนะ
พี่เตยรู้ไหมครับ
เฮ้ย
ดูนะดู รู้ทั้งรู้
คำว่ารู้มันง่ายอ่ะ
จะพูด
จริงๆเนี่ยคำว่ารู้เกือบหลายรอบไปนะถ้าเกิดอย่างตอนที่พี่เตยถามว่าทำไมลูกเทนนิสมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยไม่รู้อย่างเงี้ยคือจบแล้วอะคือคำว่าไม่รู้อะ
พี่เติร์ดรู้หรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราได้คำแบบว่าอยู่ในชีวิตแบบ
มันก็ธรรมดา
เขาน่าจะรู้แล้ว
ชนะ
ชนะ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไง
แต่ว่าน่าจะรู้อันเดียว
รู้มีคำว่าดีหรือดีหรืออะไรสักอย่าง
คำว่าดีครับ
โอ้ยเขาได้ extra point เยอะมาก
แต่อันนึงไม่รู้แน่นอน
เพราะเราก็ไม่ได้ไป
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น
สีปะ
พระประแดง
ยังไม่ได้โอ้ยยังไม่มา
extra point 2แต่ไม่รู้ได้คิวเท่าไหร่
มันรู้สึก
ไม่เป็นไรดูดิ
ลองแบบเปลี่ยน mindset ซัดมาเลย
ก็ผมซัดไปพี่ก็ซัดกลับเลยอ่ะ
เออมันสวนดี
มารัวเลยมารัวเลย
พี่ซีหล่ออ่ะ นั่งเฉยๆอะท่านั่งทำไมเวลาเขาขยับตัวแล้วมันเท่นะสงสัยไหมแบบ นั่งอะท่านั่งอะไขว่ห้างอะเอามือพาดทำไมอะ นิวก็แบบ
ตอนนี้ไม่พูดดีกว่า
เราคุยกันเองก็ได้เนาะจริงเราอยู่ที่โตโยต้าอะไรขอพูดสักนิดนึงนะโตโยต้าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็
คือศูนย์
หนู
มีทุกอย่าง
โอ้โห โดนพี่ซีอีกแล้วปะเนี่ยหนู
ใช่เขาไม่ใช่คนดี
ให้เราตายใจ
เขาไม่ใช่คนดีแน่
ใครคนดี
เฮ้ย สุดยอด
กูไม่ใช่คนดี ไหนวะ ดูนี่มึงก็ไม่ใช่คนดีอ่ะมึงมันโอ้โห
แต่ว่า
เมื่อไหร่พี่ถึงจะเลิกเป็นคนดี ห้ามเป็นคนดีสักหน่อยไหม
พี่เหว่งเป็นคน
อ๋อแต่มันอยู่อีก
เชื่อไหม
เชื่อจริงๆผม
อุ้ยจะพูดยาว จะพูดยาวแต่นึกขึ้นได้ว่าเออจะตายบอก
ตกใจที่มึงตอบ
คนลุกอะ
โอเค
ครบเครื่องน่ารักอบอุ่นคือพี่เหว่ง
นี่คือนิยามของเหว่งโกโฮมคนนี้คนเดียว
ทำไมนิยามคล้ายเฮียเลยอะ
อ๋อนิยามเดียวกันเลยเหรออะไร
แม่ไรหล่อ
ครับ
หล่อเนาะหล่อเนาะหล่อเนาะ
การ
ทำไมมันมีได้ไงอ่ะ
ทำไมมันมีได้ไง
ก็เรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาพูดทำไมอ่ะดูดิมันเขินหมดแล้วอ่ะหน้าแห้งหมดแล้วเนี่ย
ดีใจที่น้องชมไปแป๊บเดียว ติ้ง โดนคิว
ผมเลยอยากกลับแล้ว
ไม่มีคำว่าหล่อเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันพี่ก็ไปโดนเหมือนกันไง
ศูนย์โตโยต้านี่สามารถซ่อมคนได้ไหมฮะตอนนี้
พี่หมายพี่แต่ว่าผมมีอะไรดีบ้างครับ
ครบเครื่อง
หนูน่ารักไหม
ร้องเพลงเพราะ
หนูร้องเพลงเพราะ
สายคิ้ว
หนูใส่คิ้ว
ตรงนี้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 
แต่มีคิ้วคิ้ว
คิ้ว
ทำไมอ่ะคิ้วดก
นะผมคิ้วดกจริง
คิ้วดกเหมือนเฮียเลย
จริงจัง ใช่หนูไม่ค่อยดกแต่หนูคิ้วสีน้ำตาล
แต่
เอ้ยมันชมอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ถ้าพวกเราสมมตินะ4 คนอยู่ทีมเดียวกัน
พี่ซีอย่าทวนคำโอ้ my god รอบนี้พี่ซีทวนคำทุกคำเลยอะเมื่อกี้ทวนทุกคำเลยแม่ หวาดเสียว
ว่าอะไร
คำต้องห้าม
ไม่สามพยางค์เอง
Fantastic Four
แทนครับ
อย่าพูดตาม
ทีมครบเครื่องไหมทีมครบเครื่องไหม
รู้ละหนูรู้ละหนู
อย่าพูดนะ
ผมว่า
ทีม
นี้ดีกว่า อันนี้
คือพี่ซีอะรู้แล้วว่ามันเป็นคำว่าครบแต่ว่าคำว่าทีมอะมันเพิ่งพูดมาคำแรกอะดิ แต่ว่าถ้ารู้แล้วคำว่าครบแสดงว่าจะไม่ตายแล้วใช่ไหมอะ
เหนื่อยวะ
หนูว่าเรายอมแพ้ไหม
เหนื่อยวะ
ถาม
นี่เหลือกี่คำ
พี่หนึ่งพี่เตอร์ว่าเราควรยอมแพ้ไหมครับ
แพ้ชนะไม่สำคัญ
ไม่ควรยอมแพ้นะ
งั้นสู้ งั้นขอถามหน่อยฮะว่าเคยดูทอมแอนด์เจอรี่ไหมฮะ
เคย
ชอบ
ชอบ
ชอบหนูชอบหนู
ชอบหนู
พี่ซีนะแบบหัวเราะสะใจมาก
สะใจเว้ย
อุ้ยตีเสมอ
เราทำได้แล้วด้วยนะ
หนู โอ๊ย
หนูมาแล้ว
แล้วตอบว่าชอบหนูอ่ะแล้วทำไมถึงไม่บอกเจอรี่หรือว่าแบบทอมแมวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมกูไม่ตอบชอบแมวอ่ะ
ห้ามพูดคำว่าหนู
ห้ามพูดคำว่า
ดีใจเกินอ่ะ
หมดเลย
ทำไมกูเหมาหมดเลยอ่ะเติร์ดเสียดายไงกูเป็นเสีย
คือจังหวะตะกี้คือแบบว่าพูดอะไรมาเขาพูดตามหมดเลยนะ
แต่เมื่อกี้ดีใจจริง
เสียแล้ว คำว่าอะไรครับ
เครื่องครับ
ถูกต้องครับ
เครื่อง
เครื่อง
นึกว่ารู้แล้วว่าคำว่าครบอ่ะ
ข้อจดวินาทีสุดท้ายนะ
อีกรอบนึงอีกรอบนึง โอ้โหทำไมคะแนนมันห่างกันขนาดนั้นน่ะ อ๋อรอบที่แล้วไง extra point 2และคิวไป3มันจะตามทันยังไงครึ่งนึงอ่ะไม่ทันแล้วปะ 5 รอบ อุ้ยรอบสุดท้ายแล้ว
สมมติว่าถ้ารถเราเสียขึ้นมาเนี่ยใครจะเป็นคนซ่อมให้เราครับ
โตโยต้าครับ ถูกแล้วถ้าเขาซ่อมรถให้พี่อ่ะเขาซ่อมให้ใครก่อนให้ใคร
อย่าให้นะ
พี่เหวงไม่น่าจะมีชื่อพี่เหวงพี่เติร์ดในนี้
จริงไม่มีหรอกไม่ได้
พี่เหวง ผมเลือกพี่เหวง
ได้
ทำไมอ่ะ
ทำ
อันนี้เหรอ
อันกลาง
หลุดมาก
เราทำได้ดีเหมือนกันนะวันนี้ คือปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งตลอด
อยู่ในเสวนาคำเสวนา
เวลามาโตโยต้าทำอะไรบ้างครับ
อยู่ในอะไรเสวนา ไม่ค่อยได้ยินคำนี้บ่อยๆในการพูดคุยกันคำว่า เมื่อกี้พูดว่าอะไรอะพี่ซี
เฮ้ยพวกเราทำได้ดีเหมือนกันนะวันนี้ คือปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งตลอด
อยู่ในเสวนาคำเสวนา
เวลามาโตโยต้า
เสวนาแปลว่าอะไรสนทนา
ให้รถพี่เหวง
ยา
ให้ทำไม
ถึงจะต้องแบบ
ให้ ทำไมครับ
ให้ซื้อ
แล้ว
ผ่อน
แล้ว
ขาย
แล้ว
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 ช่างแอร์ซ่อมรถได้ไหม
เขาจะ
ช่างแอร์ขายรถได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันคนละสายงานกัน
ต้องมาเรียนก่อนต้องมาเรียนก่อน
มันคนละสายงานกัน
มีคำว่าลาเต้อยู่นี้แม่เลย
ลาเต้ใส่นมไหม
หวานหวานนิดนึง
สมมติว่าถ้าผมแบบอยากคุยแบบเปิดใจกับพี่พี่จะเปิดใจกับผมไหม
deep talk เลย
เฮ้ยเพิ่งรู้นะคำว่าเลดอ่ะคือลาเต้เฮ้ยเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยอ่ะ
ได้
deep talk นะ
deep talk
สมมติว่าพี่เหวงมีรถรวมกัน4 คัน
ไหน
deep talk ไง
deep talk
4 คัน
แล้วไงต่อพี่เหวง
ให้ซีกับ NuNew ไปคนละคันพี่ควรจะซื้อกี่คัน
สี่
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
คำว่าอะไร
ซื้อ
ผิด
เฮ้ย
เครื่อง
ขาย
ขาย
ไม่มีขายครับจริงเหรอ
พี่บอกลาเต้เต้ผมนึกว่ามีคำว่ากาแฟในนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
สาย
ดังเหรอ
นี่ไง
โอ๊ยรอเปิดปิดเมื่อกี้ไงเปิดใจไง
อ๋อ
ห่างกัน8
เฮ้ยดีอยู่
ไม่ห่าง
เฮ้ยไม่ห่างไม่ห่าง
ถ้าเล่นเป็นทีมนี้คือไม่ห่าง
เพราะว่าแต้มมันเยอะ
ใช่แต้มมันเยอะ
พี่เติร์ดกับพี่เบ่งก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากหรอกครับแค่เล่นบ่อย
ก็จริงครับ
ก็ถือว่าวันนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีน้องๆทำได้ดีเหมือนแบบผู้ใช้รถโตโยต้าเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวเลย
เพราะเราใช้โตโยต้าไงครับครับสำหรับผู้ใช้รถโตโยต้านะครับสามารถเข้ามาใช้บริการต่างๆของศูนย์บริการโตโยต้าได้เลยครับ จะ walk in เข้ามาดูนัดหมายล่วงหน้าได้ทั้งผ่าน call center เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน T-Connect เลย ผมเชื่อว่าลูกค้าที่เข้ารับบริการที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ยจะได้รับ feel ดีๆ กลับไปแน่นอน เพราะว่าไม่มีใครรู้จักรถโตโยต้าดีเท่าโตโยต้าเอง
ให้น้องๆโปรโมท
โปรโมทก่อน
ซีรีส์ดีกว่าเพราะตะกี้พยายามโปรโมททีแล้ว
ไม่ยอมพูดอยู่กลัวตาย
ฝากซีรีส์ของหนูกับเฮียด้วยนะครับซีรีส์ของเราสองคนซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอหรือว่า The Next Prince นะครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่เป็นซีรีส์แนวที่ทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆถ้าได้ดูนะครับเป็นแนวเจ้าชายครับ
ฝากด้วยน้องๆน่ารักมาก
รอทุกวัน
ผมฝากด้วยครับ
ฝากพวกเราด้วยนะพวกเราก็น่ารัก
ครับ แต่ข้างหน้าขอคำต้องเชื่อมนะ
เหรอ
เนี่ยเขาก็อยากเล่นคำต้องเชื่อม ตั้งแต่ที่มาออกคราวที่แล้วแล้ว ตอนที่มาออกคราวที่แล้วเขาก็บอกว่าเออนึกว่าแบบมาถ่ายคำต้องเชื่อม อยากมาเล่นคำต้องเชื่อม พี่เบ่งพี่เติร์ดสักหน่อย เอาแก๊งเขามาก็ได้ดูมันดีอ่ะ เอามาเล่นคำต้องเชื่อม สนุกนะ สนุกนะ จริง ๆ มันจะสนุกแน่ๆรอเลย
ต้องเชื่อมกี่คนขึ้นนะพี่แล้วผมหา
ใครอ่ะ
เอาคนที่เก่งน้อยผมมาหา
ทำไมไปทางนั้นแล้วอ่ะ
มันอยาก
หาเอาคนที่เก่งน้อยกว่ามาตัวเองจะได้ชนะอย่างนี้เหรอ
ใช่เป้าหมายมันคือแบบว่ากูเล่นไปกี่ครั้งแล้ววะจะราไปได้ได้ครับน่าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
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 ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับคำต้องห้าม EP ที่ 133 ทุกคนไปดูย้อนกันได้นะ สนุกมาก ดูแล้วแบบลุ้นนึกออกปะเออนะคะ แล้วก็ EP นี้ก็คือเป็นซีกับ NuNew สนุกเหมือนเดิม และรอคำต้องเชื่อม รอดูคำต้องเชื่อม ที่มีพี่ซีกับ NuNew แล้วอาจจะแบบว่าเอา the gang เขามาจอยก็ได้ น่าจะสนุกอะทุกคน รอดูเนาะอ่ะสำหรับ EP นี้สนุกมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบ reaction แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย เวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ reaction หน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย